สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาจ่อยอีสานตำบักหุ่งอีกแล้วเนาะครับมื้อนี้ ตำไทยเนาะครับพี่น้องตำไทยใส่ปูคือเก่าเหรอครับ กลับมาจากขายของเนาะครับพี่น้องเลยมาตำส้มตำคือเก่า ส้มตำดีกินได้ตลอดเนาะครับ มันเป็นของบ่เปิดบ่เบื่อเนาะครับพี่น้อง กินคู่มื้อก็ได้เนาะครับ ส้มตำ มื้อนี้ตำไทยคือเก่าเนาะครับพี่น้องตำไทยเพราะว่า มักกินตำไทยเนาะครับ แต่ขายก็ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิซื้อแต่ตำไทยเนาะครับไปขาย ครับตำไทยก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะครับใส่เครื่องลงไปก่อนตำบักพริกให้ละเอียดเนาะครับ แล้วก็ใส่บักเขือลงไปนำเนาะครับตำไทย ตำกิน คุมื้อก็ได้เนาะครับส้มตำนี่เนาะครับมันเป็นของ ของกินแบบบ่เบื่อเนาะครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาคันบ่มีส้มตำนี่บ่แซ่บเด้อครับพี่น้องเวลาเราไปเกี่ยวข้าวนี่ เกี่ยวข้าวขึ้นใหม่ใหม่นี่เนาะครับ เกี่ยวข้าวขึ้นมาเนาะครับเห็นส้มตำแล้วอู้ แซ่บคักแท้เดะ ไทยใส่ปูเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ปูตัวน้อยเนาะครับ แต่ว่าใส่ลงไปสองตัวเนาะครับ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวนี่ตำบักหุ่งดูเนาะครับพี่น้อง ถ้าบ้านผู้ใดเกี่ยวข้าวแล้วนี่ ช่วงนี้เนาะครับก็สิ ตำบักหุ่งซุมกันเนาะครับ แต่ว่าบ้านบ้านเราก็สิตำปูปลาร้าเนาะครับ ปลาร้า ตำแต่ปลาร้าก็แซ่บแซ่บ ครับปูเนาะครับ ตำไทย ผมก็สิใส่ถั่วลิสงลงไปนำ ตำไทยใส่ถั่วเนาะครับ สมัยแต่กี้บ้านเราสิตำใส่แต่ปลาร้าเนาะครับใส่แต่น้ำปลาเนาะครับบ่มีดอกตำไทย ปลาร้าก็ปลาร้าเฮ็ดเองเนาะครับพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาก็สิมี ตำบักหุ่ง เนาะครับซุมกัน ส้มตำเนาะครับมื้อนี้ ผัดผักบุ้งจักหน่อยเนาะครับ บักนาวก็ ครับน้ำบักนาวสดเนาะครับ ต้องใส่หลายเนาะครับบ่ชอบหวานเนาะครับ ผงแป้งนัวเนาะครับ แป้งหวานบ่ต้องใส่หลายเนาะครับ แล้วก็ แป้งหวานผมบ่ชอบเนาะครับ ผมใส่นิดเดียวก็พอเนาะครับ แต่ว่าคันตำปลาร้าต้องใส่ตามด้วยน้ำปลาเนาะครับพี่น้อง รสชาติว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับ สิแซ่บบ่แซ่บก็ มาชิมกันเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ กับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ พ่อค้าขายไก่ย่างส้มตำเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำด้วยเด้อครับพี่น้อง ผัดผักบุ้งพร้อมเนาะครับมื้อนี้ ผมผัดผักบุ้งกินกับตำบักหุ่งเนาะครับ ตาลปี๊บเนาะครับ น้ำตาลปี๊บก็ใส่ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง เอาตามที่เราตวงเอากะเอา แล้วก็โขลกลงไป ได้กลิ่นส้มตำดี เข้าในจมูกนี่ บ้านเรานี่ บ่ต้องห่วงเนาะครับ โดยเฉพาะคันมีต้มบักหอยกับแกงบักหอยเนาะครับ ตำบักหุ่งนี่ โอ้ย ผมบอกให้เด้อครับ เมนูสุดยอดอีหลี ส้มตำนี่ต้ม ส้มตำแล้วก็ต้มบักหอยเนาะครับ หรือว่าสิเป็นอ่อมบักหอยเนาะครับ แซ่บอีหลีเนาะครับ อีสานบ้านเรา ขาดบ่ได้ก็คือส้มตำนี่แหละครับ แกงหน่อไม้เนาะครับ แกงเห็ด บ้านเรากินง่ายง่ายเนาะครับพี่น้อง ได้แกงเห็ด ได้ แกงหน่อไม้เนาะครับ ได้ตำบักหุ่ง ได้ต้มบักหอย แกงบักหอย ใส่ผักกะแยง แซ่บครับ บ้านเรา ตำบักหุ่งนี่กินได้ทุกวันเนาะครับพี่น้อง บ่เปิด กับปิ้งไก่ ไก่ย่างก็กินบ่เปิดบ่อิ่มเนาะครับ กินได้ทุกวันเนาะครับ คันกินกับตำบักหุ่ง ตำพอ ตำพอได้กินกับผัดผักบุ้งเนาะครับพี่น้องครับ ไข่ทอดเนาะครับ ไข่เจียว แซ่บแล้วครับพี่น้องบ่ต้องชิมเนาะครับ บ่ต้องชิมเนาะครับพี่น้อง ถือว่าแซ่บเลย อืม เดี๋ยวผมสิตักให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง ครับ ครับตำไทยเนาะครับ ใส่บักเขือนำเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไก่ทอดเนาะครับ ขนมจีนใส่กับตำบักหุ่งนำเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ ฝากกดไลก์กดแชร์นำเนาะครับพี่น้องเอ้ยเนาะครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตำไทยใส่ปูเนาะครับ ใส่มะเขือเนาะครับ ไปไปครับพี่น้องไปกินข้าวกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเลยครับ